TouotaCross Oxygen Sound Service สวัสดีครับ กลับมาพบกับเต้นนะครับ เราอยู่กับรถ TouotaCross ครับ ซึ่งคันนี้ได้เข้ามา service กับที่ทางร้าน Oxygen ครับ ทีเดียวจบดูแลครบทุกอย่างเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ wrap รถนะครับ คันนี้เราได้มีการทำ wrap รถด้วยทั้งคันเลย แล้วก็ฟิล์มนะครับ รอบคันรวมถึงชุดพรมปูพื้นทั้งหน้าและหลัง พร้อมทั้งในเรื่องของการทำแดมประตูนะครับ เรื่องของความแข็งแรงนะครับ อันนี้จะโปร่งนะครับก็ในส่วนของประตูซุ้มล้อหลังคาทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมกับในส่วนของพรมที่เราปูทั่ว ที่จะสัมผัสทั้งคันเลยนะครับ เป็นของ ริดะ360นะครับก็ชิ้นนี้นะครับ พร้อมกับ ซับในหลุมยางอะไหล่นะครับ ซึ่งเราทำได้ชิ้นงานนะครับ ขึ้นมาใหม่พร้อมกับแดมพื้นในส่วนของ area ตรงนี้นะครับ การแดมประตูนะครับ พวกนี้จะแดมเป็น6 layer นะครับเพราะกันเรียกว่าแทบจะไม่มีก้องเลยนะครับ อันนี้จะมีก๊องแล้วก็จะมีแดมตรงฝากระโปรงนี้ด้วย เพื่อที่จะลดเรื่องของการสั่นสะเทือนแล้วก็เรื่อง noise ที่ขึ้นมา สิ่งสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับ ที่จะออกจากเราไปลองฟัง ได้เลย ตัวจอ Android ตัวนี้ก็จะเป็นของเยี่ยวหมีนะครับ เรื่องการใช้งานนี่
서울에 오 면 사 랑에
มีความว่องไวมาก ๆ เหมือนกันนะครับกำหนดเส้นทางการเดินทางตัวนี้ก็ย้อนกลับมาก็เข้าในส่วนของ Google Map 2 หน้าจอ YouTube Music 1 หน้า นะครับกับ Google Map ใช้งานควบคู่กันไปได้เลย
빠지게 될 거야.
คุณว่าเสียงน่าฟังมากๆสำหรับลูกค้าอาจจะไม่ค่อยมีเวลานะครับ อย่างเช่นอาชีพอย่างของทางคุณหมอ เราก็ยินดีที่จะไปดูแล service ในเรื่องของคุณภาพเสียง แล้วก็เรื่องของการดูแลรักษารถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ wrap รถหรือฟิล์ม หรือกล้องบันทึกนะครับ เบ็ดเสร็จพร้อมในที่เดียวเลยนะครับ Oxygen Sound Car Stereo ศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์บางแคหนองแขมตลิ่งชันบางเชือกหนังกรุงเทพสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ